สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทำกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อกิจกรรมว่าสมบัติจากโลกอนาคตกันนะครับดูซิว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับถ้าสมมติคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าคุณต้องการที่จะทำกิจกรรมเนี่ยสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้เลย พอกดเข้าไปแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบว่าให้เราเลือกหนึ่ง skin เนี่ยจะมี skin มาให้เราเลือกมากมายนะครับคุณก็กดเลือกไปนะครับพอกดเลือกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับรูปแบบของกิจกรรมนะครับจะเป็นรูปแบบของการสุ่มนะครับพอกดสุ่มแล้วเนี่ยก็จะสุ่มรางวัลหนึ่งในห้าเอ้ยหนึ่งในเก้านี้มาให้เรานะครับโดยราคาในการสุ่มนะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าสมมติเรากดสุ่มทางซ้ายหนึ่งครั้งเนี่ยทางขวานะครับเราก็จะสามารถกดเปิดกล่องได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับโดยถ้าสมมติเราเปิดครบหกกล่องแล้วเนี่ยเรานะครับก็จะได้ skin ใหม่ของวอลขาดไปนั่นเองนะครับ โดยราคาที่ต้องใช้นะครับเขาก็บอกอยู่หน้าปกเลยนะครับว่าต้องใช้ประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะครับในการสุ่มนั่นเองนะครับส่วนถ้าสมมติคุณอยากได้ skin เซฟิตเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเกือบ หนึ่งพัน คูปองเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสมมติคุณแบบว่ากดสุ่มแล้วได้ skin แล้วใช่ไหมแต่ว่าของรางวัลไม่ขึ้นนะครับในกล่องกิจกรรมนะครับให้ทำคุณทำการลบของในกล่องข้อความก่อนนะครับแล้วค่อย แล้วแล้วของรางวัลก็จะขึ้นนั่นเองนะครับกิจกรรมนะครับก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็จะไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้แบบว่าอยากได้ skin นี้อะไรขนาดนั้นนะครับส่วนนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะเอ้ยลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับมีระยะเวลาทั้งหมดประมาณสิบวันนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็รีบๆกันหน่อยนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในการเล่นกิจกรรมนี้กันแล้วนะครับสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองบ๊ายบายนะครับ